ยกขึ้นไปเลยแล้วมันจะทำให้หน้าเราแน่นขึ้นแล้วก็ทำให้หน้าเราเรียว เรียวเห็นชัดนะคะแนะนำให้ใช้ครีมคอลลาเจนสูตรยกกระชับการทาใช้หน่อยเดียวจิ๊บจะทำให้ดูว่ามันยกกระชับได้แบบไหนจุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่งทาแบบนี้จุดที่สองแตะครีมลงไปนิดเดียวค่ะเสร็จแล้วใช้มือเราเกลี่ยก่อนวางกดน้ำหนักมือลงไปห้าครั้ง เสร็จแล้วขยับมาตรงช่วงร่องแก้มวางลงไปเลยนะคะวางนิ้วเราไปตรงนี้ค่ะร่องแก้มกดน้ำหนัก แล้วรีดออกไปห้าครั้ง เสร็จแล้วขยับขึ้นมาตรงบริเวณโหนกแก้มข้างปีกจมูกข้างจมูกนะคะเห็นไหมคะทุกคนดูพอเราใช้น้ำหนักมือเห็นไหมหน้ามันเรียวแล้วถ้าแก้มย้อยโปรจิ๊บแนะนำให้ใช้เทคนิคการนวดเราต้องนวดสลายไขมันก่อนนะคะอันนี้จะแบ่งมาในบางส่วนของการสอนนวดหน้าตัวเองค่ะ ให้ทาครีมลงไปแบบนี้ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปเรียนสนใจไปเรียนได้นะคะ เกลี่ยครีมลงไปแล้วดึงตึงแบบนี้ ให้เรานวดใช้มะเงกนวดกิ้งสลายก้อนไขมันค่ะใช้ทาครีมเสร็จแล้วดึงตึงแล้วนวดจุดที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า ขยับ ขยับออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วขยับ เห็นไหมคะจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามนวดจุดละห้ารอบใช้ส้นมือเราค่ะวางลงไปแล้วรีดหนึ่งท่านี้เป็นท่าสลาย ไขมันที่แก้มนะคะที่แล้วก็ช่วยยกกระชับใครที่มีปัญหาบอกว่าแก้มย้อยแก้มย้วยนะคะนะคะทุกคนดู